หนุ่มคนดังสารภาพกลางรายการ คลั่งรักเจนนี่BLACKPINK อยากจะออกเดทกับเธอ เป็นขวัญใจหลายคนทั่วโลกเลยสำหรับเจนนี่BLACKPINK ไม่ว่าใครก็ต่างตกหลุมรักในความสวยความน่ารักของเธอ ไม่เว้นแม้แต่คนในวงการบันเทิง และล่าสุดวันนี้ สิบ พฤษภาคมในรายการ Nomola Family Hot Show แรปเปอร์หนุ่มสวิงเป็นแขกรับเชิญในรายการ และเขาก็ได้พูดคุยกับพิธีกร ระหว่างบทสนทนาพิธีกรได้ถามเขาว่าอยากจะออกเดทกับใคร สวิงสารภาพว่าเขาต้องการออกเดทกับเจนนี่BLACKPINK